วันนี้เรามาดูวิธีการต่อนะครับ จะเป็นแบบ ไอ ซี เนี่ย ไอ ซี สองตัวนี้ นะครับ ลูกค้ามาให้เช็คแล้วนะครับ ลูกค้ามาให้เช็คสองตัวนี้ตัวนี้มันเสียแล้วนะแผ่นปริ้นมันลอกเห็นไหมดำแล้วก็มีกลิ่น ถอดออกมามันจะมีกลิ่นไหม้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเนี่ย ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ นะด้านหลังแบบ ไอ ซี เปิดมาเป็นอย่างนี้ เนี่ยรูปร่างจะมาลักษณะเหมือนกันอย่างนี้เลย นะครับอย่างนี้เลยนะเหมือนกันเลย นะครับแบรนด์ยี่ห้อที่เขาทำมานะครับการต่อ สีก็โค้ดเหมือนกันปลั๊กก็จะต้องเหมือนกันอย่างนี้ นะลักษณะของสีนะครับมันมีด้วยกันอยู่หกพินหกสายนะครับที่เราเสียบ ชุดนี้เข้าไปในระบบที่เราต่อแต่เราจะเดินใหม่ช่างมือใหม่ต่อใส่รถแตนใส่รถอะไรพวกนี้นะครับทำไมมันเสียบ่อยไล่ยังไงนะครับซื้อมาแล้วใส่กันได้ไหมแต่เดิมๆเป็นอย่างนี้ นะตัวนี้จะเป็นแบบหน้าทองขาวที่เราต่อกันแต่สายหกสายเหมือนกันหันปลั๊กขึ้นเหมือนกันที่เราสอนไปในคลิปเบื้องต้นนะครับ ถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากไลค์ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปให้เราพวกเราได้ดูกัน เนี่ย หกสายเหมือนกันแต่สีมันไม่ตรงกันอ่ะอาจารย์ดูยังไงเนี่ยสีแดงเห็นไหม แต่ตัวนี้สีแดงขาวนะ แต่ตัวนี้สีเหลืองนะเส้นที่สองข้างบนนะ ส่วนตัวนี้ก็ขาวดำนะเห็นไหม พอมันไม่ตรงกันนะมันมีสีอยู่สีสีมันตรงกันอยู่แต่ปลั๊กสีที่มันเข้าพินมันไม่ตรงกันเราจะสลับหรือว่ายังไงเราดูที่ปลั๊กเป็นหลักตามนี่เลย นะ ปลั๊กเป็นหลักตัวนี้ปลั๊กแรก ไอ จี ไฟเข้าก็จะเป็นสีดำคาดขาวแต่ตัว ไอ ซี ดูช้าๆดูเห็นไหมปลั๊กแรกหันขึ้นเหมือนกันก็จะเป็นขาวเออแถบแดง ต่อมาก็จะเป็นขาวอ่า อะไรครับ ขาวน้ำเงินแล้วก็เป็นขาวเขียวแต่ตัวนี้เป็นเหลืองแล้วก็แล้วก็ขาว ดำอย่างนี้ นะขาวเขียวอย่างนี้ ลักษณะการต่อเราไม่ต้องไปดูที่สีแล้วทีนี้นะครับถ้าเราซื้อมา จะต่อยังไงเอาเอาง่ายๆเลยนะครับลูกค้าให้เอาตัวนี้มาเช็ค แต่รุ่นที่ผมทำมันจะเป็นระบบหน้าทองขาวมันจะต่อรุ่นหน้าทองขาวตัวนี้จะต่อเข้ากับไดชาร์จรุ่นนี้ ได้หรือไม่มาดูกัน อ้าวผมจะขึ้นก่อนว่าแต่ละสี นะตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ก่อนเลยหันปลั๊กอย่างนี้นะ ปลั๊กอย่างนี้เลยนะครับหันปลั๊กอย่างนี้เลย พินเดิมนะครับพินเดิมที่ผมเคยสอนนะครับแต่เราทีนี้เราเจาะประเด็นเราข้ามไปแล้วนะพินเดิมจะมาลักษณะอย่างนี้นะครับพินเดิมนะนะโค้งหน่อยอาจจะเอียงหน่อย นะครับนะปุ๊บเข้ามาอย่างนี้ตืดนะครับ นะตืดเข้ามา ทำมุมอย่างนี้นะจะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแถบกิฟล็อกนะพินมันก็จะมาอย่างนี้ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยนะครับแต่สีของเดิมมันนะนะครับตัวนี้ที่ผมบอกว่าสีเนี่ยจะไปยังไง นะครับอย่างเรามาทำความเข้าใจว่าหกพินน่ะเราเอาสีก่อนเส้นที่หนึ่งนะครับจำสีเอานะครับเส้นที่หนึ่งจำสีถ้าเป็นตัวนี้เราจำสีได้นะครับเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นสีอะไรครับขาวแถบแดงนะครับอ่าขาว นะแถบแดงนะครับดูดูข้างหลังสีขาวนี่จะใหญ่กว่านะเส้นเล็กๆนี้แถบแดงเขาเรียกว่าขาวแดงนะครับขาวแดงนี้นะครับมันก็จะไปขั้วของ ไอ จี นะ ไอ จี นะครับเหมือนกับผมจะขยายขั้วให้พวกเราดูเดี๋ยวขยับขึ้นได้ก่อนรูปวาดใหม่มันไม่สวย อย่างนี้นะ นะพินมันจะมาอย่างนี้นะครับจะได้ได้เห็นกัน ตืดเข้ามา ตืดครับอย่างนี้นะแล้วก็แถบปลั๊กหันขึ้นข้างบนอย่างนี้นะเนี่ยดูกันใกล้ๆนะ แถบปลั๊กขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับพินที่หนึ่งพินที่สองข้างล่างพินที่สามพินที่สี่ข้างล่าง พินที่ห้าพินที่หกด้านล่างเราหันอย่างนี้ที่บอกว่าขาวแดงแถบบนนี้จะเป็นขั้วของ ไอ จี ตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นของ ไอ จี นะครับ ไอ จี นะไฟเข้าพูดง่ายๆคือไฟบวกเข้านะ นะครับไฟเข้าผ่านสวิตช์ตัวนี้นะเดี๋ยวต่อให้ดู อ่าสีที่สองนะครับสีที่สองเส้นนี้ สีขาวแถบน้ำเงินเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองขาวเยอะกว่าตามด้วยน้ำเงิน นะครับน้ำเงินเนี่ย นะเส้นนี้คือเส้นของอะไรนะครับเส้นนี้คือเส้นของอะไรนะครับ ตัวนี้ขาวน้ำเงินนะเส้นขาวน้ำเงินแถบตรงกลางนี้ นะครับก็คือเส้นของขั้ว N นะครับมันเป็นสัญลักษณ์ของ N นะครับ N ตัวนี้นะครับนะ N ตัวนี้ นะครับขั้ว N ตัวนี้ก็คือ นะครับขาวน้ำเงินนะ ขั้ว N ตัวนี้จะมาจาก fin coil นะครับไปที่ fin coil ก็คือเข้าไปที่ไดตรงขั้วสามขั้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะหันปลั๊ก pin อย่างนี้ก่อน ส่วนปลั๊ก pin ด้านบนนะ ปึ๊บตัวนี้จะอยู่ที่ไดชาร์จนะครับนะตัวขาวน้ำเงินเนี่ย นะครับตัวขาวน้ำเงินเนี่ยจะเป็นขั้ว N N นี้มันจะอยู่มุมนี้นะครับขั้ว N เนี่ย นะ N มุมนี้นะครับ pin ตัวนี้นะตัวนี้ นะครับจะเป็นตัวต่อเข้าไปยังที่นะครับอ่ามาจาก fin coil นะครับนะ fin coil หรือขดลวดฟิวส์ที่มันอยู่ในทุ่นแม่เหล็กนะของตัวนั้นมาดูเส้นที่สาม อ่าเส้นที่สามนี้นะครับเส้นที่สามนี้ก็จะเป็นสีขาวเขียว อ่าขาวเขียวนะ ขาวแล้วก็แถบเขียว ขาวแถบเขียวเราเขียนตามนะครับหากระดาษมาเขียนตามเลย นะครับขาวแถบเขียวตัวนี้นะครับขาวแถบเขียวตัวนี้จะเป็นขั้ว F นะครับขั้ว F ขั้ว F นี้จะผ่านทุ่นนะครับผ่านแปลงถ่าน นะครับผ่านทุ่นแล้วก็ผ่านแปลงถ่านนะครับตัวนี้ นะครับจะผ่านทุ่น นะครับอะมิเตอร์ตรงหน้าวงแหวนคอมมิวแล้วก็ผ่านถ่าน นะครับอืม ผ่านถ่านผ่านแป้งถ่านแล้วนะครับตัว F ตัวนี้ F นี้มันจะอยู่ในตำแหน่งนะครับของตัวนี้ฝั่งนี้นะครับ นะตัวนี้นะครับก็ F สีขาวเขียวตัวนี้นะมันจะไล่ไปนะครับนะจะไล่ไป ตัวนี้จะเป็น อ่าขั้ว N อย่างเงี้ย นะครับขั้ว F อย่างเงี้ยนะจะไปอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับ ด้านล่างแถบด้านล่างก็จะเป็นสีขาว ขาวดำอ่า C อ่าขาว แถบดำนะครับด้านล่างคือตัวนี้นะ แถบดำขาวดำตัวนี้นะครับมาดูใกล้ๆขาวดำ อ่า ขาวตัวดำนี้ตัวนี้จะเป็นตัวขั้วกาว นะครับขาวดำตัวนี้จะเป็นขั้วกาวนะหรือสายดินที่เราเรียกกันว่าขั้ว E นะครับขั้ว E นะครับจะเป็นสายดินนะครับสายดิน หรือสายกาวนะครับสายดินหรือสายกาว นะตัวนี้ก็จะไปขั้ว E ตัวนี้ นะขาวดำจะไปตัวปลั๊กตัวนี้ แล้วก็สีเหลืองนะสีเหลืองดูใกล้สีเหลือง นะสีเหลือง นะครับ สีเหลืองตัวนี้นะครับสีเหลืองตัวนี้นะครับ อ่าสีเหลืองตัวนี้เดี๋ยวใส่ขั้วตัวนี้ก่อน E สีเหลืองตัวนี้จะเป็นขั้วนะครับอ่าแรมหรือหลอดไฟนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าขั้ว L ขั้วที่ห้าสายที่ห้า นะครับสีเหลืองนะ อ่าสีเหลือง นะครับสีเหลืองนี้จะเป็นขั้ว L นะ L ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า แรม นะครับ แรมแปลว่าหลอดสัญญาณที่หน้าไมค์นะครับเป็นหลอดสัญญาณ นะครับหลอดสัญญาณ นะครับ หลอดสัญญาณนะครับ หลอดสัญญาณหน้าไมค์นะครับหลอดสัญญาณหน้าไมค์ หลอดสัญญาณหน้าไมค์ที่แจ้งสัญลักษณ์ว่าเป็นขั้วแบตเตอรี่เมื่อไฟสว่างสตาร์ทติดแล้วไฟดับไฟชาร์จ ต่อมา เส้นสุดท้าย สายสีขาวเฉยๆอ่าขาวตัวนี้นะครับสายสีขาวตัวนี้ก็คือ นะครับไฟบวกเข้านะครับไฟบวกเข้า อ่าไฟเข้า อ่าไฟเข้าไฟบวก สองโวลต์คุณจะผ่านสวิตช์หรืออะไรหรือผ่านแบตเข้าไปนะครับวิธี safety safe กันยังไงนะครับสีเหลืองตัวนี้ L นะครับ สีขาวนี้ก็จะเป็นขั้ว B ที่เขาเรียกกันนะครับ อ่าสรุปแล้วปลั๊กตัวที่ผมทำให้ดู pin ตัวนี้นะครับของ อัลเทอร์เนเตอร์ ไดนาโมไดชาร์จที่เราเรียกกันนะครับนะมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเราจะจำที่สีเลยก็ได้นะครับนะถ้าไม่จำที่สีก็ดูสัญลักษณ์ของปลั๊กเลยก็ได้อ้าวลองดูดิว่าปลั๊กตัวรุ่นเก่าที่ผมต่อตัวนี้เป็นคู่ของมันมันทำงานผมซ่อมมาแล้วลูกค้ามาเอามาให้ดูสองตัวแต่ตัวนี้มันไหม้นะพอไหม้แล้วจะต่อตัวนี้ลองดูดิ สีไม่ตรงกันนะดูกันใกล้ๆเห็นไหมดูกันใกล้ สีพินไม่ตรงกันเห็นไหมขาวแดงเห็นไหม ไม่ต้องไม่ไม่ต้องสลับขาวแดงนี้มาใส่กันนะครับไม่ต้องไปสลับแล้วผมจะต่อตามสเปคตัวนี้ให้ดูว่ามันจะได้หรือไม่อ่ะมาดูกัน อ่าเสียบเลยนะครับ เสียบเลยนะอ่าเริ่มจากขาวแดงขาวแดงขั้วบวก ขาวแดงผมก็จะเสียบพินนะครับข้างบนนะเสียบเข้าไป อ่าอ่าตอนนี้จะรวมปลั๊กให้พวกเราดูนะครับขาวแดง นะครับตัวนี้ก็เชื่อมขั้วบวกเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้ว B เห็นไหม อ่าขั้ว B ตัวล่างนะครับอ่าเสียบไม่ต้องไปสลับสายนะครับใส่ตามเดิม ปึ๊บอ่าต่อไปนะครับพินขั้วตัวไหน อ่าตัวนี้นะครับอ่าขั้วเอ่อ ผมจะต่อมาจากพินเป็นปลั๊กนี้นะนะครับปลั๊กตัวนี้อ่าผมจะต่ออย่างนี้ ไล่ไปให้เราได้ชมกันตัวที่สองนะครับตัวที่สองขั้ว N ผมก็จะเสียบขั้ว N นะครับเสียบขั้ว N เข้าไปพินปลั๊ก N กึบเข้าไป N นี้ก็จะเข้า N ฝั่งนี้นะครับผมก็จะต่อสาย นะครับต่อสายนี้เข้ามาปั๊บ ต่อสาย N เข้าไปมันอยู่มุมนี้นะครับผมก็จะพันอันนี้เราเอาแบบ ชั่วคราวกันก่อนแล้วค่อยไล่เก็บตกนะครับเพื่อจะให้เราได้เข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายในการต่อ เนี่ยสเก็ตปลั๊กออกมาตัวนี้นะก็ N ก็ต่อเข้าไป หลังจากนั้นนะครับเสียบพินต่อไปพินพินต่อไปขั้วไหนเอ่ย นะครับพินต่อไปผมก็จะเอา เดี๋ยวดู คลิปปลั๊กตัวไหนพินต่อไปตัวนี้ โอเคขั้ว F ขั้ว F นะดูเข้ามาใกล้เสียบพินเข้าไป F อืม F นี้แล้วก็จะเข้า F นี้ปลั๊กเราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะต่อสาย ต่อสายนิดหนึ่งสายหลุดนะ เนี่ย ว่า F ว่า F ว่า F มันก็จะบอกของมันอยู่ข้อ F ตัวนี้จะผ่านทุ่นผ่านทาน อ่า F ตัวนี้ก็จะอยู่มุมนี้ โอเคก็จะเสียบพันเข้าไป นะ ทำความเข้าใจกันนี่เรียบร้อยเหลืออีกเส้นเดียว อ่าต่อมานะครับพินตัวล่างนะครับขั้ว E นะตัว E ตัว E นะผมก็จะเสียบ นะครับขั้ว E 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 สาย E ตัวไหนมีพินไหม เดี๋ยวนะ พินผมหายหนึ่งตัวป่ะ พินหายอ่ะเจอแล้วอ่าพินตัวล่างตัว E นะครับก็จะเสียบนี่เข้าไป กลับเข้าไป อ่าพินนี้ก็จะเป็นสาย อ่า เนี่ย พินสุดท้ายนะครับตัวล่างนะตัว E นะ ตัว E ตัว E ตัว E นี้นะครับ E ตัวล่างนี้ก็จะใส่ตัว E ตัวข้างบนนี้ อ่าผมก็จะต่อสายเข้าไปกลับเข้าไปอย่างนี้ อ่า ถ้าเรางงเราก็ดูวงจรเอานะครับต่อไปเร็วแล้วว่ามันจะได้ไหมเป็นการทดลองให้เราดูด้วย นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่พูดแล้วก็ต่อแล้วไม่ได้ พูดแล้วต่อให้ดูแล้วมันได้ค่อยว่ากันอ่า ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์นะครับคนละแชร์สองแชร์ไปเพื่อเป็นกำลังใจดูดิ ครบแล้วต่อมาสุดท้ายก็คือจะเป็นขั้วของ L L แรมหลอดไฟ L แรมหลอดไฟผมก็เตรียมไว้อย่างนี้เลยแรมหลอดไฟ อ่าผมก็จะเสียบ ตึ๊บด้านหนึ่งของหลอดไฟนะครับ ด้านหนึ่งของหลอดไฟก็จะเสียบเข้าไป เจ็บเข้าไป โอเค อีกหลอดไฟด้านหนึ่งก็เข้าสวิตช์หรือขั้วบวกของเรา สวิตช์ผมเตรียมสวิตช์กุญแจอย่างนี้นะมันจะมีขั้ว B กับขั้ว ไอ จี พอนะครับขั้ว B นี้จะเชื่อมเข้าขั้วบวกขั้วบวก อ่าก็ใส่เข้าขั้วบวกเข้าไป แบตเตอรี่มา อ่าขั้วบวกขั้วเมนหลักตัว B ตัวนี้จากไดชาร์จอ่าในช่างมือใหม่เราเรียนรู้ไปด้วยกัน อ่าสายจุดนี้หลุดขั้ว B นะขั้ว B เนี่ยเมนหลักเห็นไหม อ่าผมก็จะต่อเข้าไป ต่อเข้าไป อันนี้ขั้วนี้มันหลุด ขั้ว B ก็จะเชื่อมกับขั้วสวิตช์เนี่ยขั้ว B ขั้วบวกอย่างนี้ ตึ๊บเข้าไปก็จะขันใส่นี่เลย อ่าดูกันยาวๆจะได้เข้าใจนะครับดูกันยาวๆจะได้เข้าใจ ตาบเข้าไปปั๊บอย่างนี้ อ่าหลังจากนั้นขั้วลบมันก็จะลงกาว ลบเราอยู่ไหนลบลบเส้นนี้ลบ อย่าไปจำสีสายนะครับตามขั้นตอนในการต่ออย่างนี้เลย เชื่อมเข้าไปอย่างนี้ พอครบกระบวนการต่อผ่านสวิตช์นะครับสายพินสายอะไรเราต่อครบแล้วเรียบร้อยจะประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเปิดสวิตช์ลองดูดิก่อนที่จะเปิดสวิตช์ นะครับก่อนที่จะเปิดสวิตช์ สายที่ผมต่อขั้ว B นะ ผมจะเอาอย่างนี้นะครับสูตรลับของผม เพื่อไม่ให้ตัวนี้ ไม่ง่ายนะครับสังเกตขั้ว ไอ จี กับขั้ว B เนี่ยผมจะเชื่อมมาใส่กันเห็นไหม ขั้ว B กับขั้ว ไอ จี เนี่ยขั้ว ไอ จี อยู่ข้างบนขั้ว B อยู่ด้านล่างสองสายนี้มาเชื่อมใส่กันเลยครับ เชื่อมใส่กันเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเข้าสวิตช์ครับมาผ่านสวิตช์ อ่าสวิตช์ที่ต่อสวิตช์ต่ออยู่ไหน อ่าสวิตช์ก็คือเราเปิดสวิตช์ไฟถึงจะมาเลี้ยงอย่างนี้นะครับผมจะทำอย่างนี้นะ ไฟต่ออย่างนี้มันถึงจะมาเลี้ยงเพราะว่าเราไม่ต้องป้อนไฟแบตเข้าไปแต่เดิมๆมันที่เขาทำมานะเขาให้ต่อขั้ว นี้เข้าไปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถ้าไฟเข้าไปเลี้ยงแช่ไว้หรือว่าระบบมันไม่ครบวงจรมันก็จะไม่ทำงานแต่เราคาดคาดคาดการณ์ว่ามันจะเข้าไปเลี้ยง เนี่ยเปิดสวิตช์แล้วไฟเข้ามาระบบแล้วเห็นไหมแสดงว่าการต่ออย่างนี้เราต่อถูก ปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ไฟโชว์พอเปิดสวิตช์ไฟโชว์ผมก็จะทำการ run มอเตอร์ให้เกิดการหมุนพอการหมุนถ้ามอเตอร์หมุนแล้วตอนนี้ไฟสว่างแค่นี้ไฟมีกี่โวลต์